พวกเราหรอก
ดูสิกำผัดก็ไม่มีกูอะ
เอ้ยมึงท้องก็ใครมาน่ะ
แหมทุเรศ ท้องบ้าบอแล้วกำผัดไม่มีมันก็ป่องงี้สิ
มึงไม่หาสเตรัสอะไรมั่ง
เวรแท้ๆเลยกูชีวิตกูนี่
เอ้ยกูไม่รู้ไส้มึงขอโทษขอโทษขอโทษใครปะให้มึงวะ
มีแต่ความอับอาย กูจะไปรู้เลยเนี่ยอาผ้าปะมาเนี่ยคนก็มองกูเนี่ย
เฮ้ยกูหิวจังถึงไหนแล้ววะเนี่ย
ทีนี้ถึง ไม่เล่า
ฮะ
หิวแล้ว
เออ ก็หิวที่สมมติเอาแหม เออ ถึงไหนเนี่ย
ตัวเนี้ย ถึงหมอซิดแล้ว
หมอชิด หมอชิดอะไรแล้วเราจะไปไหนกันดี
ไปสวนสารจักรนั่นเถอะ
อะ